ทางด้านแกนนำนปช.ก็ไม่ขอคาดหวังกับการแถลงผลงานของรัฐบาลนะครับซึ่งเชื่อว่าจะเป็นเพียงเวทีในการโจมตีรัฐบาลชุดที่ผ่านมา นางธิดาถาวรเศรษฐ์ที่ปรึกษานปช.เชื่อว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลที่มีกำหนดการจัดแถลงผลงานรอบ1ปีในระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคมนี้เพื่อรายงานสิ่งที่ได้ดำเนินการตลอดช่วง1ปีที่ผ่านมา และแผนงานที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตคงเป็นเพียงการโจมตีรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องของรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยที่จะกระทำครับ
แนวของเขาก็คือว่า จะโฆษณาความ ล้มเหลวของรัฐบาลที่ผ่านมา แล้วก็โฆษณาในสิ่งที่จะทำต่อไป ถามว่าการโฆษณาความล้มเหลวของรัฐบาลที่ผ่านมาคุณจะถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลใหม่หรือเช่นนั้นหรือ ถ้าเช่นนี้นี่ก็เป็นวิธีการปฏิบัติแบบใหม่ ที่ในระบอบประชาธิปไตยและในประเทศไทยไม่มีใครเคยทำ นั่นก็คือพอคุณเริ่มรัฐบาลใหม่แล้วคุณก็เอาเรื่องของรัฐบาลเก่าแล้วมาโจมตีว่าผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ นะแล้วเราจะทำใหม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย นี่มันจะเป็นนอมหรือจะเป็นพฤติกรรม ของรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ ไม่ฉะนั้นคุณก็ต้องเริ่มต้นด่ารัฐบาลเก่า นะริบทรัพย์รัฐบาลเก่า แล้วก็จากนั้นก็โฆษณาเป็นรัฐบาลใหม่ การที่จะเป็นคนเก่งคนดีหรือเป็นรัฐบาลที่มีความสามารถนั้นเนี่ยมันต้องแสดงด้วยตัวเองไม่ใช่ด้วยการไปทับถมโจมตีคนอื่น นะนี่เป็นพฤติกรรมที่มันไม่เคยเห็นเลย
ขณะที่นายสมหวังอัศราศีแกนนำนปช.ไม่คาดหวังกับการแถลงผลงานของรัฐบาลเพราะเป็นรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารขณะที่เชื่อว่าในปีหน้าภาวะวิกฤตจะยังคงน่าเป็นห่วงและมีคนตกงานเป็นจำนวนมาก
ถ้าถามผมตรงนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ ไม่ได้คาดหวังกับรัฐบาลที่มาจากทหารก็ต้องเข้าใจครับว่าทหารเนี่ยถูกฝึกมาป้องกันประเทศ ไม่ได้ถูกฝึกมาการบริหารจัดการประเทศ หรือแม้กระทั่งเรื่องเศรษฐกิจณทุกวันนี้ เราจะเห็นว่าเศรษฐกิจณวันนี้เนี่ย มันเป็นเศรษฐกิจที่ตกต่ำสำหรับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเข้าใจได้เลยการบริหารเนี่ยคือไม่สอดคล้องบริหารเรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ แล้วปีหน้าเนี่ยจะมีคนตกงานอีกเยอะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่น่าห่วงครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าการแถลงผลงานของรัฐบาลจะครอบคลุมในทุกมิติทั้งความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม โดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ทุกกระทรวงมาแถลงผลงานที่ทำเนียบรัฐบาลในระยะเวลา 3 วันที่กำหนดไว้ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้สื่อข่าวได้ซักถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงได้โดยตรงครับ